สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel เสรีกางไพ่นะคะ คลิปนี้เราก็จะมาดูดวง 12 ราศีกันเป็นดวงประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 เราจะมาดูกันว่าชาวราศีกันในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพและโชคลาภในช่วงเดือนนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆและคลิปต่อๆไปให้เสด้วยนะ ใครดูแล้วรู้สึกว่าชอบหรือว่าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันบ้างนะคะ การดูจะเป็นการดูแบบ general reading อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงเลยก็ได้เพราะว่าเสเปิดไพ่แค่กองเดียวนะ อยากให้ทุกคนฟังเป็นวิทยาทานนะคะ เรื่องงานของชาวราศีกันในช่วงเดือนนี้ โอ้โหจริงๆอ่ะเป็นช่วงที่มี passion ในการทำงานสูงมากๆมากจริงๆนะคะ แต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาในเรื่อง สภาพแวดล้อม มีปัญหารบกวนจิตใจของเรานะคะ เริ่มต้นก็คือหัวหน้าเลย มีปัญหาเรื่องของ การสื่อสาร เหมือนคุยกันแล้วคุยกันไม่รู้เรื่องอะค่ะ หัวหน้าเนี่ยพูดก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง แล้วบางทีอะเหมือนเขาพูดไม่รู้เรื่องนะ แต่เขามาใส่อารมณ์กับเรา มาลงอารมณ์กับเรา เหมือนประมาณว่าทำไมอะพูดไปแล้วแล้วทำไมถึงไม่เข้าใจ ทำไมถึง ต้องให้อธิบายซ้ำๆหลายๆครั้งอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนเขาอะไม่เข้าใจว่าตัวเองอะพูดไม่รู้เรื่อง แล้วเขาเป็นคนพูดเร็ว พูดรวบรัด พูดเหมือนพูดให้มันจบๆอะ รีบรีบรีบที่จะพูด เร่งๆที่จะพูด แล้วสุดท้ายเนี่ย คือพอเราไปถามอะไรเพิ่มเติมปุ๊บ เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย ถามไม่ได้เลย พอถามอะไรปุ๊บก็มีปัญหาอีกละ มีประเด็นอีกละ คนที่คอย support เราเลยกลายเป็นเพื่อนร่วมงานค่ะ เพื่อนร่วมงานคือฉันเข้าใจเธอสาวเธอโดนเหมือนฉันเลยประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เรื่องที่มันมารบกวนจิตใจเราเนี่ย มันก็ไม่ใช่แค่เรื่อง ของหัวหน้าอย่างเดียว บางทีมันอาจจะมีปัญหาในเรื่องส่วนตัวด้วย ถึงเราจะมี passion ในการทำงานมากๆ แต่ตอนเนี้ยเรื่องงานของเราอะคือประสิทธิภาพในการทำงานเราค่อนข้างจะลดลง คืออึดอัดใจแหละ เริ่มรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ เริ่มรู้สึกไม่ค่อยดี มีความเครียด มีความกดดันสูง ซึ่งมันไม่ได้มีใครมากดดันเราหรอก แต่เราแค่รู้สึกอึดอัดอะ มันไม่สบายตัว ไม่สบายใจ อยู่ด้วยแล้วเหมือนเราไม่ <laughs> เหมือนเราย้อนกลับไปก่อนสมัยรัชกาลที่5ที่จะมีการยกเลิกทาสอะค่ะ มันเป็น feel ประมาณว่าฉันเป็นทาสในเรือนเบี้ยหรือเปล่า แบบทั้งโขกทั้งสับทั้งใช้คำพูดแย่ๆทั้ง toxic กับเรา แล้วบางทีอะคือตัวเองอะไม่อธิบายให้มันดีๆ พอถามอะไรมากหน่อยก็แบบถามอีกแล้ว นั่นไม่เข้าใจเหรอ นี่ไม่เข้าใจเหรอ อุ๊ยจบมาได้ยังไง คือแบบใช้คำพูดแรงมาก แล้วคือไม่แคร์ใคร ไม่แคร์ความรู้สึกใครเลย หัวหน้าคือแย่นะคะ ใครมี plan ว่าจะเปลี่ยนงานย้ายงานก็คือหางานที่ใหม่ standby เลย เพราะว่าใจเนี่ยไปแล้ว มีเกณฑ์สูงมาก คือเป็นช่วงที่มันเหมือนเราอะก็สนุกกับตัวงานที่เราทำนะ เราชอบงานสายนี้ เราชอบงานด้านนี้ เรามีความสุขกับการทำงานตรงนี้ แต่เราไม่ได้มีความสุขกับสภาพแวดล้อมแบบนี้ ไม่ได้มีความสุขกับการที่ต้องมาเจอหัวหน้าแบบนี้ โดนโขกสับแบบนี้ คือเราอาจจะ happy กับการที่ได้ทำงานที่เราชอบ แต่เราไม่ได้ happy กับองค์กร กับบริษัท หรือว่ากับระบบงานอะไรพวกนี้ค่ะ มันมีความรู้สึกอึดอัดเหนื่อยเบื่อ แล้วก็เวลาที่ตัวเองจะใช้อะไรอ่ะ ชอบออกแนวเหมือนแบบเราต้องทำให้ได้ทุกอย่าง เราต้องเหมือนเป็น professional อ่ะ คือสั่งปุ๊บได้ปั๊บทันใจ ปัจจุบันทันด่วน ซึ่งเป็นไปไม่ได้ค่ะ ต่อให้เราเก่งขนาดไหนระดับปรมาจารย์เลยนะ เราก็ทำไม่ได้ในทันที แล้วบางครั้งเนี่ยบีฟงานเหมือนแบบ เหมือนคุยคนเดียวอ่ะ เหมือนคุยแล้วรู้เรื่องคนเดียวอ่ะ แล้วก็บอกให้มันดีที่สุดนะ ต้องทำให้ดีที่สุดนะ แล้วคือพอถามอะไรเพิ่มเติมอันนั้นได้ไหม อันนี้ได้ไหม โอ๊ย ทำไมเธอไม่เข้าใจอ่ะ ก็มันไม่เข้าใจอ่ะ แล้วก็ถ้าเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนนะคะ ถ้าเราเปลี่ยนงานหรือว่าย้ายไปที่อื่นเนี่ย เสเชื่อว่าโอ้โห ไปได้ดียิ่งกว่านี้ อะไรก็ได้ที่มันเป็นความสบายใจของกัน กันจะทำงานออกมาได้ดียิ่งกว่านี้เนาะ ตอนนี้มันดู drop ลงเพราะว่ากันไม่มีความสุข กันไม่มีความสบายใจละ มันก็เลยทำให้งานที่เราทำเนี่ย มันดู drop ลงกว่าเดิมค่อนข้างเยอะนะคะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวต้องบอกเลยว่ามันมีความปั่นป่วนผันผวนในชีวิตของตัวเองมาก ระบบอะไรสรวนไปหมด เหมือนเราอาจจะมีความคลาดเคลื่อนในเรื่องของเวลาบางช่วง แล้วทีนี้มันกลายเป็นว่าร่างกายอ่ะมันชินกับช่วงเวลานั้นไปแล้ว ทีนี้มันปรับ control กลับมาเวลาเดิมอ่ะไม่ได้ มันมีปัญหา มันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากตัวเราส่วนหนึ่ง ส่วนหลักๆอ่ะถามว่าเป็นเราเลยไหม ก็ <laughs> โดยส่วนมากจะเป็นเราเองนะคะ เหมือนเราสรวนเวลาของตัวเอง จัดระบบแบ่งเวลาของตัวเองไม่ได้ ในส่วนของลูกค้าคือดี น่ารัก คุยง่าย คุยง่าย คุยเข้าใจกันง่าย ลูกน้องบริวารถ้ามี ก็ถือว่าเป็นลูกน้องที่ซื่อสัตย์ รู้เรื่อง คุยงานกันรู้เรื่อง แต่มันน่าจะเป็นความกังวลหรือความเครียดที่ตัวเราละ เรื่องของ คู่แข่ง เสคิดว่าบางทีอ่ะ มันก็มีการตามเหมือนพยายามที่จะทำทุกอย่างให้มันคล้ายเรา ให้มี เหมือนแบบประมาณว่าจะดึงลูกค้าเรานั่นแหละ ดึงฐานลูกค้าเราอะให้มันมีความใกล้เคียง ความสอดคล้อง คือเหมือนถ้าเรามองเผินๆนะ คิดว่าเป็น แบรนด์เดียวกัน อะไรอย่างเงี้ย คือมันจะมีความใกล้เคียงเรามากๆ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องกวนใจ เพราะว่ากันน่ะเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันดูแบบเนี้ย เหมือนจะต้องมีคนมาคอยตาม มีคนมาคอยแบบสอดส่อง คอยดูเรื่องราวของเราตลอดเวลาไม่ไหว อึดอัดเหนื่อย แล้วก็รู้สึกรำคาญใจอะค่ะ คือการเป็นพวกโรคส่วนตัวสูงเนาะ พอมาเจออะไรแบบเนี้ย มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะคะ ส่วนหุ้นส่วนถ้าคุณมีนะ เสกก็เชื่อว่าหุ้นส่วนก็น่าจะช่วยงานคุณได้ดีในระดับหนึ่งนะคะ มันเป็นความรู้สึกกังวลใจที่เราอะคิดว่า เราไม่ค่อย happy กับงานตรงนี้ละ บางคนน่ะงานยังดีอยู่เลยนะ ลูกค้าลูกค้าอะไรก็คือยังดีอยู่เลย แต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าเราเหนื่อยในใจอะ มันเหมือน มันรู้สึก ไม่มันอธิบายเป็นภาษาปกติอะไม่ถูกอะแต่มันรู้สึกมันหน่วงหน่วงเหนื่อยเหนื่อยหนักหนักดิ่งดิ่งดาวดาวเหมือนไม่มี passion แต่ก็มีไอเดียที่มันแบบบรรเจิดตลอดเวลานะคือจริงๆอะต้องพูดว่าเราอะมีมุมมองความคิดที่มันสร้างสรรค์ในช่วงเดือนเนี้ยเป็นช่วงเดือนที่ดีในเรื่องของความคิดไอเดียแต่เสียตรงที่มันเหมือนมันได้แค่คิดอะเพราะว่ามันไม่มีกำลังใจมันไม่มี passion ที่จะทำมันมีแค่ไอเดียใหม่ๆความคิดใหม่ๆที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำนะแต่พอมาเจอหน้างานจริงแล้วมัน ไม่รู้จะต้องเริ่มจับจุดจากตรงไหนดีอ่ะมันดูอิเละเขะขะมันดูแบบไม่รู้จะจับต้นชนปลายยังไงนะคะมันเป็นความกังวลใจด้วยแล้วมันก็เป็นความคิดที่ เหมือนตอนนี้เรามีปัญหาใช่ไหมมันก็มีความคิดในเชิงลบค่อนข้างเยอะด้วยพอเราจะทำอะไรปุ๊บก็จะรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้ดีก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยมันจะมาลดทอนความรู้สึกตัวเองไปบ้างนะคะเสคิดว่าจริงๆอ่ะถ้าลองปรับระบบใหม่อุ้ยขอโทษสักครู่นะคะถ้าเราลองปรับระบบใหม่เราลองปรับการทำงานใหม่หรือว่าเซตระบบตัวเองใหม่สมมติแบบหยุดสักวันหนึ่งแล้วก็เคลียร์ตัวเองใหม่เลยอ่ะเสเชื่อว่ามันน่าจะโอเคกว่านี้เพราะว่าตอนนี้คือมันรวน มันก็เลยทำให้คุณแบบ control อะไรได้ไม่ดีเลย ถ้าสมมติคุณเซตระบบใหม่น่าจะดีขึ้นนะคะในกรณีที่มันยังเป็นแบบเดิมอะเสียว่ามีโอกาสที่คุณจะล้มคือเลิกทำหรือหยุดหรือกลายเป็นว่าพอมันสเปะสปะทีเนี้ยลูกค้าประจำอะจากที่เราเคยทำเวลานี้เวลานี้เวลานี้กลายเป็นมันแบบสรวนเวลาไปหมดเลยแล้วลูกค้าที่เคยประจำเราในช่วงเวลานั้นๆน่ะเขาก็เอ้าไม่ไลฟ์หรอเอ้าไม่ขายหรอเอ้าอะไรยังไงเอ้ามาดูอีกทีเอ้าเป็นไลฟ์ของช่วงเวลาอื่นนี่เอ้ายังไงก็คือพอรอบต่อไปมาตามเอ้าเปลี่ยนเวลาอีกแล้วเอ้าสรุปไลฟ์ตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยคือมันกลายเป็นว่า ลูกค้าก็ตามเราไม่ทัน แล้วมันก็เลยกลายเป็นบางครั้งเราอาจจะพลาดหรือว่าเสียโอกาสที่ ลูกค้าประจำเราอะ เขาจะมาซื้อหรือมาช้อปปิ้งกับเรากลายเป็นแบบนั้นนะคะส่วนคนที่ทำเป็นธุรกิจแบบอสังหาริมทรัพย์อย่าง พวก เขาเรียกอะไรมีหน้าร้านคาเฟ่ก็ได้หรือว่าพวกคอนโดห้องเช่า โรงแรมพวกเนี้ยมันเหมือนตอนเนี้ยมันมีปัญหาเกิดขึ้นซึ่งมันน่าจะเป็นปัญหาคือในเรื่องของความวุ่นวาย ที่เรารู้สึกว่าเราจัดการไม่ได้พยายามเคลียร์พยายามหาแบบหาจุดให้มันเหมือนจัดการให้ปัญหามันจบอะหาจุดที่มันลงตัวที่สุดและดีที่สุดแต่มันหาไม่ได้จริงๆแล้วตอนนี้เราเริ่มรู้สึกว่ามันถ้ามันไปไม่รอดก็ทิ้งเลยไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นดีกว่าเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะว่าในเรื่องของความคิดอะมันแล่นมันพุ่งกระฉูดค่ะพอเรามีไอเดียอะไรใหม่ๆปุ๊บเนี่ยเราน่าจะทำมันนั้นได้ดีกว่าซึ่งต้องบอกว่าถ้าคุณเริ่มต้นสิ่งใหม่หรือเอาสิ่งใหม่มาควบคู่กับสิ่งเดิมที่คุณทำไม่ได้ยังไงก็ต้องทิ้งก็น่าจะต้องวางเรื่องนี้ถ้าสมมติเป็นที่ทำงานถ้าเราอยู่ไม่ไหวออกจากที่นี่ไปเลยแล้วไปหาที่ใหม่แต่ก่อนออกก็คือ standby หางานสำรองก่อนนะคะไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจทำงานประจำถ้าสมมติว่าคุณจะเริ่มต้นทำอะไรตอนนี้ต้องเริ่มก่อนศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจสิ่งที่คุณสนใจแล้วค่อยๆเริ่มต้นก่อนในระหว่างที่ทำอันนี้ควบคู่กันไปด้วยพอเริ่มเข้าที่ปุ๊บคุณปล่อยอันนี้เลยเพราะว่าไม่ไหวแล้วจริงๆมันแย่มากแล้วนะคะถ้าคุณมีการเปลี่ยนแปลงปุ๊บสถานการณ์จะดีกว่าเดิม เรื่องงานจะไม่ดิ่งไม่ดาวไม่หนักไม่หน่วงไม่ต้องแบกหนักขนาดนี้นะ จริงๆเรื่องงานของกันไม่แย่นะคะ แต่งานที่ทำหรืองานปัจจุบันเนี่ยมันแย่ ถ้าเปลี่ยนงานใหม่หรือว่าเปลี่ยนระบบใหม่หรืออาจจะเป็นเปลี่ยน แบรนด์ใหม่สินค้าใหม่ธุรกิจใหม่ดีกว่าเดิม เรื่องเงิน การเงินก็ถือว่ายังมีรายรับเข้ามาเรื่อยๆ บางคนเนาะอาจจะเป็น feel แบบเซ้งกิจการเนี้ยค่ะ เราก็ได้เป็นเงินก้อนมา แต่มันก็เหมือนมีการลงทุนมีความคิดที่จะเริ่มต้นอ่ะก็แน่นอนอยู่ละ ถ้าสมมติบางคนเซ้งร้านเนี้ยเราก็อาจจะอยากไปทำอย่างอื่น ซึ่งมันก็มีแนวโน้มที่ดีนะคะ อย่างที่เสบอกนะว่าถ้าสมมติเรา plan ไว้แล้ว แล้วเราอยากจะเริ่มต้นแล้วเราเริ่มต้นเลยอะทำเลยไม่ต้องกังวลใจ เพราะว่าดีได้เงินดีได้รายได้ดีนะคะ อาจจะใช้เวลาสักหน่อยประมาณ 2-3 สัปดาห์ แต่คุณต้องมีความสม่ำเสมอและมีเวลาที่ fix แบบแน่นอน อาจจะไม่ได้เป๊ะเวลาเดิมแต่ว่าใกล้เคียงเวลาเดิมคืออย่าให้เหลื่อมล้ำเกิน 20 นาทีประมาณนี้ 10 ถึง 20 นาทีอย่าให้มันเหลื่อมล้ำเกินกัน เพราะว่าบางทีลูกค้าที่เขาเข้ามาดูบ่อยๆ หรือว่าคนที่เขาติดตามเราอย่างเงี้ยเขาจะได้เห็นเขาจะได้รู้การอัปเดตความเคลื่อนไหวหรือว่าเอ๊ะเมื่อไหร่อะไรยังไงเขาจะได้ติดสามารถที่จะอุดหนุนหรือว่ามาดูสินค้าเราได้ทุกอย่างมากขึ้นแบบว่ามันเหมือนมันจะได้มี choice ให้เขาเลือกมากกว่า หรือว่าบางทีบางคนคิดว่าการไลฟ์หรือว่าการแบบมาดูตอนที่คุณกำลัง present สินค้าเนี่ยมันจะทำให้เขารู้ว่าสินค้าตัวเนี้ยตัวไหนที่เหมาะกับเขาหรือว่าบางคนอาจจะคิดว่าการไลฟ์มันน่าจะมีราคาโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยหรือเราอาจจะทำพวกนี้เพิ่มเติมไปก็ได้ให้คนได้รู้จักได้ลองได้สัมผัสก่อน เพราะว่าแนวโน้มเดือนนี้ถ้าเราจะเริ่มต้นทำอะไรคือดีค่ะ เพราะว่ามันได้เงินเร็วในเดือนเนี่ยถือว่าได้เงินเลย แต่ถ้าคุณจมอยู่กับที่เดิมอ่ะมันก็ยังได้เงินนะ แต่มัน ไม่ดีแล้วจริงๆ คือเราตัดเรื่องของสภาพจิตใจไป งานมันก็เหมือนมันย่ำอยู่กับที่อ่ะ มันได้แค่เท่านี้ ไม่มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้น บางทีเผลอๆนะ ลดลงมากกว่าเดิม ซึ่งแทนที่ปกติเมื่อก่อนเนี่ย เราได้อะบางคนทำธุรกิจเนาะ ได้หลักแสนหลักล้าน หรืออาจจะหมื่นปลายๆบ้างในบางช่วง แต่พอมาช่วงนี้คือมันอยู่หมื่นกลางๆ หรือบางครั้งเนี่ยมันลดลงมาเหลือหมื่นต้นๆ แล้วมันทำให้เราเครียดสะสมนะคะ ทีนี้มันจะเป็นปัญหาก็คือเรื่องเงินเนี่ยมันจะเริ่มสะดุดแบบ accident เลย มีโอกาสที่จะต้องกู้หนี้ยืมสินเพิ่มขึ้นด้วย เพิ่มเติมด้วยนะคะ ส่วนในกรณีที่เรามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเสียเชื่อว่าเรื่องงานเรื่องเงินเนี่ยมันจะดีกว่าเดิมใช่ไหม แล้วเรื่องของหนี้สินต่างๆ เราจะสามารถเคลียร์หรือว่าจัดการได้กรณีของคนที่มีหนี้อยู่ อย่างหนี้บ้านหนี้รถหนี้บัตรเครดิตต่างๆเนี้ย มันก็สามารถจัดการได้เลยตามรอบ แล้วก็ได้ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ อาจจะมีแบบ delay นิดนึงช้าหน่อยนึง แต่ว่าไม่เกินกำหนดระยะเวลา ส่วนถ้าเกิดว่ามันมีเรื่องเดือดร้อนติดขัดขัดสนจริงๆอ่ะเสว่า กันต้องพึ่งตัวเอง ถามว่าสามารถขอคำแนะนำคนอื่นได้ไหม ได้ แต่ถ้าไปขอความช่วยเหลือ มันเหมือนไม่ใช่ว่าทุกคนไม่พร้อมช่วย แต่ว่าคนที่อยู่รอบตัวคุณอ่ะ โดยส่วนมากอ่ะ เขาอาจจะไม่ได้มีฐานะที่ดีมาก ก็เลยไม่สามารถเป็นที่พึ่งพาอาศัยให้คุณได้นะคะ ทีนี้เราก็มาลุ้นว่า อ้าว แล้วถ้าเกิดว่าเราเสี่ยงล่ะ เสี่ยงโชคล่ะ ยังไงมีโชคมีลาภบ้างหรือเปล่า ลาภลอยยังไง เสี่ยงโชคยังไงนะคะ ลาภลอยเนี่ย เสคิดว่าน่าจะเป็นการเจอคนใหม่ๆ การพบปะผู้คนใหม่ๆ การได้มิตรภาพที่ดี ซึ่งเป็นมิตรภาพที่สามารถทำให้คุณเนี่ย ได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ ซึ่งดีกว่าเดิม หรือมาต่อยอดชีวิตตัวเองได้ดีขึ้น บางคนอย่างเงี้ย อาจจะไปเจอคนที่เขาเก่งเกี่ยวกับพวก marketing การตลาดออนไลน์อะไรพวกนี้เนาะ แล้วเราก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย เราได้คุยกับเขา เราได้ไอเดียอะไรใหม่ๆมา เอ้ย เราลองศึกษาดูซิ เราลองศึกษาเพิ่มเติมมาปรึกษาเขา เอ้ย ได้แง่คิด ได้คำแนะนำคือเยอะแยะมากมาย กลายเป็นว่า เฮ้ย โชคของเราในเรื่องเนี้ยก็คือต่อยอดตัวเองได้ แต่มันอาจจะไม่ได้ดีมากนะคะ ไม่ได้เหมือน สามารถเอาไปทำแล้วได้เงินเลยทันที มันต้องมีความอดทน มันต้องใช้ระยะเวลา ถ้าคุณไม่ซีเรียส ยังไงสิ่งที่คุณจะได้อย่างลาภลอยคือไอเดียหรือว่า ประสบการณ์ของคนที่มีความสามารถของคนดังของคนที่เก่งแล้วเนี่ย มันสามารถต่อยอดในอนาคตได้แล้วดีมากด้วย คือทำให้คุณมีรายรับที่ดีขึ้นเรื่อยๆเลย แต่ในกรณีที่คุณเสี่ยงเหมือนพวกแบบเล่นเลข เล่นตัวเลขเนาะ แล้วก็หุ้น เป็นหุ้นก่อนนะคะ ในส่วนของหุ้นเนี่ยได้ มันจะมีช่วงได้แบบพีคเลย พีคคือเยอะมาก บางคนดีดไปถึงหลักแสนได้เลย อยู่ที่ว่าคุณเนี่ย มีเงินลงทุนเท่าไหร่ บางคนดีดไปถึงหลักล้านได้เลย แต่ทีนี้ตอนจม มันจะมีช่วงจมแบบจมดิ่งเลยนะ ถ้าคุณไม่ดูให้ดีๆ ถ้าคุณไม่วางแผนให้ดีๆเนี่ย เสเชื่อว่าจมแบบชนิดที่ได้มาล้านลบติดลบล้านห้า คือมันเกินครึ่ง มันไม่ใช่เกินครึ่งขออภัย มันอาจจะเป็นอีกครึ่งนึงเลยที่เราจะต้องเสียไป แล้วกว่าจะได้คืนต้องใช้เวลานานมากค่ะ อาจจะเล่นแบบเป็นเดือนถึงจะได้คืนมาทั้งหมดที่เสียไปนะคะ อาจจะไม่ได้ได้กำไรที่เราได้มาด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นเล่นต้องมีสติอย่าโลภเด็ดขาดเลยนะเดือนนี้ ส่วนสายตัวเลขเสเชื่อว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่มีโชคน้อยค่ะ น้อยจริงๆ น้อยแบบให้เต็มที่เลยคืออยู่หมื่นต้น วาสนาดีจริงก็อาจจะอยู่หมื่นกลาง ไม่เกินนี้จริงๆนะคะ ได้อยู่แค่หลักหมื่น บางคนมีทุนทรัพย์น้อย เล่นน้อย ขำๆกรุบๆ อาจจะได้3ตัว 3ตัว 2ตัว แค่นี้เลยค่ะ โชคไม่เยอะ และ ถ้าจะไปดีก็คือเป็นพวกลาภลอยในเรื่องของการต่อยอดอนาคตในเรื่องงานอะไรพวกนี้ หรือว่าช่องทางทำมาหากินเพิ่มเติมนะคะ เรื่องของสุขภาพ สำหรับชาวราศีกันแล้วเนี่ย เรื่องสุขภาพอะเสคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเราอาจจะใช้ร่างกายหนักหรือหักโหมกับงานมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ อาจจะมีอาการปวดแบบไหล่บ่าแขนเอวก้นต้นขา ซึ่งบางคนสะสมนานๆกลายเป็นออฟฟิศซินโดรมซึ่งลามไปที่กระดูกสันหลังแล้วด้วย บางครั้งเนี่ย ถ้าคุณพอมีเวลาไม่นวดก็ต้องไปจัดกระดูก แต่ว่าจะลองปรึกษาหมอก่อน ถ้าสมมติว่าที่จัดกระดูก คลินิกที่จัดกระดูกเนี่ย เขาเป็นคลินิกที่ หมอทำโดยตรง โอเค ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเป็นคนที่มาเรียนกับหมออีกทีหนึ่งอะ เสแนะนำว่าเรา ทำกับหมอโดยตรงดีกว่า อันตรายน้อยสุด แล้วก็ลดปัญหาหรือว่าการเสี่ยงได้มากที่สุดด้วยนะคะ แล้วเรื่องของการกินพวกอาหารรสจัดหรือว่าพวกเปรี้ยวๆเนี่ยต้องเว้นบ้างนะ เพราะว่าช่วงเนี้ยเหมือนกระเพาะเราอ่ะมันดูอ่อนแอยังไงก็ไม่รู้ บางคนเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นโรคกระเพาะเพราะว่ากินข้าวไม่เป็นเวลาไม่เป็นเวลาบางคนอดข้าวด้วยนะคะ เกี่ยวกับกรดไหลย้อนกระเพาะระวังนะ แล้วก็เรื่องของระบบทางเดินหายใจอาจจะมีบ้างนะคะ รู้สึกแบบหน่วงๆอึดอัดหรือว่าหายใจไม่ค่อยสะดวกนิดนึง แต่ว่ามันไม่ได้เป็นโรค ไม่ได้เป็นโรคอะไรก็แค่เหมือนเราไปรับมลพิษมาเยอะ ขี้ฝุ่นมันเยอะอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีอาการเหมือนแบบ แน่นจมูกคัดจมูกหายใจไม่ออกรู้สึกหายใจแล้วมันติดๆเหมือนหายใจไม่โล่งอะไรอย่างงี้เท่านั้นเองนะคะ ใครเป็นภูมิแพ้อยู่ก็หนักนิดนึงเนาะ แล้วก็เรื่องของการอั้นฉี่ค่ะ ระวังกระเพาะปัสสาวะอักเสบ คุณผู้หญิงก็ระวังประจำเดือนมาเคลื่อน ประจำเดือนมาไม่ปกติ หรือบางทีมีอาการปวดหน่วงท้องประจำเดือนแบบตอนที่มีประจำเดือนอ่ะ อาจจะปวดหน่วงท้องน้อยหนักมากๆ แบบเดินไม่ได้ หรือว่าทรุดโทรมลงไปเลย หรือบางคน หนักจริงๆคือเป็นไข้ทับฤดูนะคะ ก็เล็กๆน้อยๆ เอาจริงๆมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ เป็นโรคที่ เกิดขึ้นในช่วงหนึ่งที่เราอาจจะไม่ได้ดูแลตัวเองหรือว่า หักโหมกับการทำงานมากเกินไปประมาณนั้นเนาะ ใช้ร่างกายหนักๆ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ สำหรับคนโสดก่อนเลย โสดและก็แอบชอบ เสเชื่อว่าคนโสดราศีกันคือไม่เอาใคร <laughs> ไม่เอาใครจริงๆ มีคนเข้ามาไหมคนก็ไม่กล้าเข้า เพราะคิดว่าคุณมีแฟนแล้ว บุคลิก character เราประมาณนั้นอยู่แล้ว แล้วคนราศีกันคือไม่สนโลกอ่ะ คือฉันรู้สึกว่าถ้าฉันยังไม่พร้อมมีใครฉันก็ไม่เปิดใจ แล้วตอนนี้คุณยังไม่ได้เปิดใจให้ใคร ไม่คิดว่าจะต้องเริ่มต้น ไม่คิดว่าจะมีใคร ไม่คิดว่าจะต้องสานความสัมพันธ์กับใครด้วย เหมือนเราก็แบบ ถ้ามีคนเข้ามาก็คุยนะ แต่ไม่ค่อยตอบ ไม่ค่อยอยากคุยเหมือนบางครั้งอะผ่านไป 3 4 5 วันอย่างเงี้ยค่อยตอบทีนึงอะเธอ ใครจะอยากคุยด้วยอะสาว มันก็เลยกลายเป็นปัญหาของกันนิดนึง ก็คือถ้าใครที่เหงาอยากมีเพื่อนคุยอ่ะ คุณอาจจะต้องไปโหลดแอปแล้วหาเพื่อนคุย แต่ถ้าคุณจะคาดหวังแบบให้มีคนมาจีบ หรือว่ามีคนเข้าหา หรือว่าเป็นจังหวะที่มีคนจะเข้ามาจริงๆอ่ะ ช่วงเดือนนี้ไม่มีจริงๆนะคะ มีก็เหมือนแค่มาทำความรู้จักกันในสถานะที่เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันเท่านั้นเลย ส่วนคนที่แอบชอบอยู่ก็คิดว่าคงไม่พยายามอะไรมากไปกว่านี้ละ คิดว่าตัวเองก็พยายามเต็มที่แล้ว เรากันคือเป็นคนแบบนี้ ออกแนวติดๆ ออกแนวโลกส่วนตัวนิดนึงอ่ะ พอเราทำอะไรที่มันเกินกว่าความสามารถของตัวเองไปแล้วใช่ป่ะ แล้วเรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนี่ เราก็จะเริ่มรู้สึกว่างั้นไม่ทำละ พอละเหนื่อย เราก็จะเริ่มรู้สึกเบื่อ เหนื่อย อึดอัด ไม่อยากทำละ มัน ถามว่ายังชอบไหมก็ชอบ รู้สึกดีไหมก็ยังรู้สึกดี แต่ถ้าจะต้องพยายามมากกว่านี้ก็ไม่อยากพยายามแล้วอะ มันก็เป็นแบบนั้น โอกาสที่จะก้าวหน้าคืบหน้าก็เลยยังไม่มีสำหรับชาวราศีกันย์นะคะ คนที่แอบชอบก็เหมือน เราน่าจะวางสถานะความสัมพันธ์เป็นคนที่แอบชอบเฉยๆ อาจจะแบบปลื้มเขา รู้สึกประทับใจในตัวเขา หรือว่าชื่นชมเขาแค่นั้นเลยค่ะ ส่วนคนที่มีแฟน มีคู่เนาะ มีแฟนแล้ว แล้วก็มีคนคุยนะคะ เสเชื่อว่าในช่วงเดือนนี้มันจะมีช่วงหนึ่งที่มีระยะ <coughs> ขออภัยนะคะ ในช่วงหนึ่งที่มีระยะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ มันเป็นระยะเล็กๆ สั้นๆ อาจจะต่างคนต่างไปรับผิดชอบเรื่องของตัวเองเลย ไม่ค่อยมีเวลาให้กันเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม เดี๋ยวก็กลับมาเป็นปกติ ช่วงเดือนนี้อาจจะต้องระมัดระวังการสื่อสารนิดนึง บางทีกันเหมือนเหนื่อยๆเรื่องอื่นๆมา เราไม่ได้เอาอารมณ์ไปลงกับใครนะ แต่ว่าบางครั้งอ่ะมันเหมือนเราขี้เกียจจะพูด ขี้เกียจจะอธิบาย คือมันเจอปัญหามาเยอะแยะมากมายแล้วอะ ไม่อยากจะมาพูดอะไรเยอะ ไม่อยากจะมาเจออะไรเยอะ ไม่อยากจะมาเจอเรื่องเครียด เรื่องกดดัน เรื่องอึดอัด ก็ช่างมัน จะคิดอะไรก็คิด จะทำอะไรก็ทำ จะเอาไงก็เอา อะไรอย่างเงี้ย กันก็เลยปล่อย แต่ว่าพอเริ่มฮีลความรู้สึกของตัวเองได้ ก็ย้อนกลับไปเรื่องงานอีกว่าถ้าเปลี่ยนงานอะดีขึ้นแน่นอนนะคะ ถ้าฮีลความรู้สึกของตัวเองได้ เดี๋ยวกันก็กลับมาเป็นปกติ สถานะความสัมพันธ์ก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม มันก็จะมีช่วงต้นๆนะคะ ประมาณวันที่3ถึงวันที่8เนี่ย ประมาณวันที่3ถึงวันที่9 ขอโทษ 3ถึง9เนี่ยอาจจะดูตึงๆ มีระยะกันเกิดขึ้นนิดนึง แต่เดี๋ยวก็กลับมาดีขึ้นนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรน่าห่วง สำหรับคนคุยก่อน สำหรับคนคุยเนี่ยเริ่ม มันก็จะมีช่วงอย่างที่บอกเนาะ ช่วงทิ้งห่างกัน แล้วเดี๋ยวก็กลับมาเป็นปกติ แล้วเดี๋ยวก็จะนอย มันจะมีเหมือนขึ้นขึ้นลงลงในความสัมพันธ์พอสมควร เพราะว่าบางครั้งเนี่ย เขาอาจจะใช้ลักษณะคำพูดที่เหมือน ไม่ค่อยสนใจความรู้สึกเราหรือไม่ค่อยแคร์ความรู้สึกเราแล้วกันน่ะ เห็นแบบเนี้ยแอบมีความเซนซิทีฟอยู่พอสมควร คุณไม่ได้เป็นคนที่ขี้งอนขี้น้อยใจหรือแบบเป็นคนที่ซีเรียสเรื่องของความสัมพันธ์หนักมากๆ เล็กๆน้อยๆไม่ได้เลย ห้ามเลย ห้ามเด็ดขาดเลย ไม่ได้ขนาดนั้น แต่เราแค่รู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าเราเป็นคนรักกันหรือว่ารู้สึกดีต่อกันจริงๆก็ควรจะใส่ใจกันให้มากกว่านี้ไหม ความสัมพันธ์มันไม่ได้มีเกณฑ์จะจบลง แต่มันมีเกณฑ์ที่จะห่างกันนะคะ บางคนรู้สึกทนไม่ไหวอาจจะถอยออกไปจากความสัมพันธ์ก่อนก็ได้ในช่วงนี้ แต่อย่างที่บอกว่ามันยังไม่ได้มีเกณฑ์ว่าคุณจะต้องเลิกลาหรือจบความสัมพันธ์กัน ก็น่าจะมีระยะเกิดขึ้นเป็นระยะที่เราน่าจะตีตัวออกห่างมากกว่าเนาะ ส่วนคนที่มีแฟนนะคะ ก็น้อยใจพอๆกันแหละ มันมีเรื่องน้อยใจเสียความรู้สึกแต่ก็ยังรักอยู่ มันก็เลยยังไม่ได้มีเกณฑ์เลิกลาเหมือนกัน คนที่มีแฟนแล้วเนี่ยเหมือนเราอาจจะแบกหลายเรื่อง เรากันเป็นคนไม่ค่อยพูด พอเราไม่ค่อยพูดไม่ค่อยบอกมันก็ไม่มีคนรู้ ทุกคนก็เลยคิดว่าสามารถทำทุกอย่างปกติกับกันได้ เพราะว่ากันไม่ได้ซีเรียสอะไร กันไม่ได้มีปัญหาอะไร กันไม่ได้มีเรื่องที่ตัวเอง ที่มันน่าเป็นห่วง มันก็เลยกลายเป็นคนอื่นอ่ะ ไม่ได้แคร์ความรู้สึกเรา แต่เขาไม่ได้เจตนา เขาไม่ได้ตั้งใจ แต่เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย หันไปทางไหนก็ไม่เหลือใครเลย ไม่มีใคร support ไม่มีใครเข้าใจ ไม่มีใครเคียงข้าง ไม่มีเลยสักคนเดียวกันก็บางช่วงช่วงต้นอย่างที่บอกนะคะ 3-9 เนี่ย อาจจะดิ่งแบบดิ่งหนักสุด down สุดๆไปเลย แต่เดี๋ยวพอช่วงกลางเดือนก็ประมาณวันที่ 13 14 เนี่ยจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งดีกว่าเดิมเนาะ ก็เรื่องความสัมพันธ์มันมีปัญหาเกิดขึ้นจากการที่เราไม่พูดอยู่แล้ว เราก็อาจจะเพิ่มเติมด้วยการอธิบายพูดถาม หรือว่าเรารู้สึกไม่ดีตรงไหนก็ควรจะเคลียร์ให้เขาอธิบายในมุมของเขาให้เราได้รับรู้ด้วย มันจะได้ลดการเกิดปัญหาตรงนี้ลงหน่อย ถ้าสมมติเราปล่อยให้มันเลยตามเลยมันก็จะกลายเป็นปัญหาบานปลายกับความรู้สึกของเราเองนะคะ ก็ต้องปรับกันนิดนึง ทีนี้เดี๋ยวเสขออนุญาตใช้ไพ่น้องสิบเหรียญในการขอคำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับชาวราศีกันนิดนึงนะคะ ช่วงนี้เป็นโหเดือนนี้เป็นเดือนดิ่งจริงๆ ดิ่งกับความรู้สึกนะ มีเรื่องให้เราปวดหัว มีเรื่องให้เราต้องคิดมาก มีเรื่องให้อดไม่ได้จริงๆ อดไม่ได้ที่จะต้องคิด แต่อย่างที่บอกไปว่าข้อเสียเนี่ยมันก็คือมีเรื่องให้เราคิดมาก แต่ข้อดีก็คือมีโปรเจกต์เต็มหัวเต็มไปหมดเลย มีไอเดีย มีความคิดสร้างสรรค์ คือถ้าเราไปโฟกัสกับสิ่งดีๆ โฟกัสกับสิ่งที่เราอยากจะทำ โฟกัสกับไอเดียที่มันพุ่งกระฉูดตอนนี้ มันอาจจะทำให้เราลดความเครียดในเรื่องอื่นๆลงได้นะ เพราะการที่เรามีจุดโฟกัสใหม่ น่าสนใจ ดูสนุก ดูตื่นเต้น ดูท้าทายมากกว่า เราอาจจะไปให้ความสำคัญกับตรงนั้น แล้วมันจะทำให้ความเครียดหรือความกังวลที่มีอยู่กับเรื่องอื่นๆตอนนี้ลดลง หรือหมดไปเลยก็ได้ ไม่ต้องคิดว่าตัวเอง ยังทำดีไม่พอหรอ ถึงได้โดนกดดัน ถึงได้โดนหัวหน้าแบบเอาเปรียบหรือว่ารังแก เรา ไปทำอะไรไม่ดีกับเขาหรือเปล่า ทำไมเขาถึงจะต้องมาทำให้เรารู้สึกแย่ขนาดนี้ เสจะบอกว่าทุกอย่างมันอยู่ที่นิสัยคนค่ะ คนเราต่อให้เราดีกับเขามากแค่ไหนก็ตามถ้าเขารู้สึกว่ามันยังดีสำหรับเขาไม่พอมันก็ไม่มีคำว่าพอบนโลกใบนี้แล้วเราไม่จำเป็นต้องพยายามอะไรมากเกินไปนึกออกปะ บางคนเขารู้สึกว่า เราให้10เนี่ยไม่พอ มันต้องให้20 พอเราให้20ไม่พอ มันต้องให้30 พอให้30ไม่พอ เนี่ย มันไม่รู้จักพอ เพราะงั้นมันไม่มีคำว่า perfect สำหรับใคร เราก็แค่เป็นตัวของตัวเอง เป็นเราแบบนี้แหละค่ะ ดีที่สุดแล้ว มีคนที่รักเราไหม มี มีคนชอบเราไหม มี มีคนอิจฉาไหม มีคนเกลียดไหม มีคนแกล้งไหม ก็มี แต่ถามว่าการเอาตัวรอดได้ไหม ได้ แค่ต้องปล่อยวาง ปล่อยวางแบบวางไปเลยอะ วาง ถ้าวางไม่ได้ โยนแม่งทิ้งไปเลย เพราะอย่าไปเก็บ เก็บแล้วมันทำให้คุณ toxic กับตัวเองมากๆ แล้วก็จะเครียด เครียดพอมันสะสมปุ๊บ ไอเดียที่พุ่งกระฉุดก็คือไม่มีอารมณ์ทำอะ ทั้งที่จริงๆ ถ้าเริ่มต้นทำคือดีแบบดีไม่ไหว คือภายใน3สัปดาห์นี่ถือว่าเร็วมากนะ ที่มันจะก้าวหน้าคืบหน้าได้มีฐานลูกค้าหรือว่ามีคนให้ความสนใจกับสิ่งที่คุณทำอะ มันใช้ระยะเวลาประมาณ3สัปดาห์ถือว่าเร็วมากค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ไปโฟกัสในสิ่งดีๆ ไปโฟกัสกับความมั่นคงหรือสิ่งที่จะทำให้เราต่อยอดตัวเองได้ดีกว่า อย่าไปให้ความสำคัญกับอะไรที่มันไร้ค่านะคะ เรื่องของความคิด ถ้าเราคิดลบ เราก็เอาความคิดในเชิงบวกที่อิงกับความเป็นจริงได้มาสอดแทรกกันเข้าไป หาความคิดในเชิงบวกแทรกเข้าไปมันก็จะทำให้ความคิดในเชิงลบของเราลดลง แล้วเราก็จะสบายใจกับเรื่องต่างๆมากขึ้น ไม่เครียด ไม่กดดัน ไม่อึดอัดขนาดนี้ แล้วพอเราแบกเรื่องที่1 2 3 เดี๋ยวมันก็ตามมาอีก4 5 6 7 8 9 10 แล้วคนเราอ่ะมีแค่คนเดียว เราไปแบก10เรื่อง เธอคิดดูดิ เธอจะไปอุ้มใครไหวตั้ง10คนน่ะ แบบเดียวกันนะคะ วางเรื่องไหนได้ วาง เรื่องไหนที่ไม่มีผลกับความ ไม่ได้มีผลกับชีวิตเรา ทิ้ง แค่นั้นเลย กันจะได้สบายใจกว่านี้ แล้วกันจะได้เห็นลู่ทางช่องทางที่ดีสำหรับตัวเองมากกว่านี้เนาะ เสกก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีกันทุกคนเลยนะคะ อย่าท้อใจ อย่าท้อใจ ตั้งใจพยายามต่อไป เสกเชื่อว่าทุกอย่างจะดีขึ้นอย่างแน่นอน พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ